หลวงพ่อวิลาศิละโชโต พร้อมทั้งพระสงฆ์ทุกรูปสามเณรทุกองค์เจ้าค่ะ ค่ะธรรมสวัสดีค่ะแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติธรรมของเฮาผู้อยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะ แม่ลำดวนปากดีสีค่ะแม่ชีลำดวนปากดีสีได้มีโอกาสมาในรายการเวทีธรรมวิถีพุทธ ขอกราบนิมนต์คุณครูบาอาจารย์ อาเทศนาธรรมรวมสนทนาธรรมญาติธรรมของเฮาทุกท่าน มื้อนี้คุณพ่อนายกพุทธสมาคมเพิ่นบ่อยู่ อ่าแม่ชีก็เลยมาอย่างเร่งด่วนแต่ก็ <laughs> มีครูอยู่มื้อนี้คันหมอบ่ขวมก็ให้ฮู้ไป <laughs> เพราะว่าอ่าเอาก่อนเฮาสิดำเนินรายการไปก็คุยกันไปนะคะ อ่ามากับคุณพ่อเพิ่นค่ะ
ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิระศิละโสโต พระสงฆ์ทุกรูปสามเณรทุกองค์เจริญธรรมมายังแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติธรรมทุกๆคนที่อยู่ในบ้าน เอามื้อนี้รายการเวทีธรรมวิถีพุทธของเฮา มีอยู่สองอันองค์ครับ คือหลวงพ่อนายกเพิ่นธุรกิจเพิ่นไปทางอื่นผู้ขากับคุณแม่ชีลำดวนก็เลยมาดำเนินรายการอ่าหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ผู้ใดอยากโปรดญาติธรรมเข้ามาร่วมรายการเวทีธรรมวิถีพุทธของเฮาก็ขอเชิญท่านทุกทุกคนได้แล้วก็ญาติธรรมทุกๆท่านผู้ใดมีแนวความคิด เทศกาลบุญกฐินเพราะว่าออกพรรษาไปแล้วบาดนี้ก็เป็นเทศกาลบุญกฐินก็ขอเชิญเขามาร่วมรายการสนทนาธรรม ดำเนินรายการโดยคุณแม่ชีลำดวนและกับผู้ขาพอสัมภาษณ์ครับเอาสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะพ่อ ค่ะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้มีหัวข้ออันใดบ่ได้เปิดหนังสืออ่านคือคุณพ่อเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ
ครับ
เฮามาคุยเรื่องอ่าอ่าทำความเข้าใจ ในการศีลการทานของเฮาในเทศกาลนี่ก็ออกพรรษาเนาะพ่อ
ครับ
แล้วออกพรรษามาแล้วก็สิต่อใส่กฐินกฐินอ่าของวัดของไทเฮานี่อันมื้อใดกันแท้ๆแม่ชีก็ยังบ่เข้าใจปานใดค่ะคุณพ่อ
วันที่สิบแม่เสาร์ที่สิบตั้ง
วันที่สิบเนาะ
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดถวายครับ
อ๋อค่ะ
อืม
เอออันนี้อ่าทางทางห้วยแสงเด้คุณพ่อ
ทั้งห้วยแสงกะอาทิตย์ต่อไปครับ
อ๋ออาทิตย์ต่อไปเนาะ
เออแล้วก็เอ่อทรัพย์สมบูรณ์
ทรัพย์สมบูรณ์
ก็อาทิตย์ต่อไปอีก
อาทิตย์ต่อไปอีก
ครับแล้ววัดอารัญนี่แม่บ่ทอด
อา
จะได้อีก่
อ่าวัดอรัญกันเลยทรัพย์สมบูรณ์ทอดแล้วมื้อหนึ่งเป็นมื้อตั้งจั่งซี้นะ
ครับ ครับโอ้
ต่อต่อกันดีคือกันบ่ได้ตรงกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ คือคือทรัพย์สมบูรณ์ตั้งวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
อารัญตั้งวันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
เออข้ามกันไปมือนึง
อ่าอ่าอ่าอารัญนี่สิสิแม่นตั้งวันเสาร์ทอดวันอาทิตย์นะคะพ่อ
บ่เอาวัดทรัพย์สมบูรณ์ครับสมมุติ
อ่าคือเพิ่นสิเบิ่งกะถ้าแม่ชีอันอันนี้ได้ยินมาก็บ่แม่นเพิ่นสิตั้งวันศุกร์แล้วทอดวันเสาร์บ่
บ่
แม่นจั่งซี้อยู่บ่
กับผมกับบ่ทันเข้าใจอันนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวจั่งค่อยได้ข้อมูลจั่งใดจั่งค่อยมาเว้ากันอีกเนาะพ่อเนาะ
เออเออนั่นล่ะเออ เออเออมื้อนี้คือคือเริ่มต้นกันซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นล่ะ
อ่าบุญกฐินเว้าเรื่องบุญกฐินของเฮา
อืม อืม
งานเป็นประเพณีทานตามกาลแม่นบ่พ่อ
ครับบุญตามกาลเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับแต่ว่าคันเลยเขตแล้ว
ค่ะ
ออกพรรษา เออมื้อแรมมื้อเพ็งเนาะแม่เนาะเดือนสิบเอ็ดเพ็งแล้วก็เออครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ยังเป็นเดือนสิบเอ็ดเพ็ง
ครับอืมบ่แม่น
แล้วก็แฮมแม่นบ่บัดนี้
ครับเออแรมสองค่ำแล้วมื้อนี้
จนกว่าว่าสิไป
โอ้ ครับ
อ่าครบ
โอ้แล้วเออนั่นล่ะแรมหนึ่งค่ำมื้อนี้ครับแล้วก็ไปครบรอบวันเพ็ญเดือนสิบสอง
รอบวัน วันเพ็ญแม่นบ่ อ๋อ
วิทย์จากเขตกฐินแล้วก็เป็นงานลอยกระทงนี่แม่บัดนี้
ค่ะค่ะ
มันสิเป็นจังซี่ล่ะครับเทศกาลคืออ่าลอยกระทงนี่ถ้าบ่แม่นเดือนสิบสองเพ็งเพิ่นก็บ่มีนโยบายให้ลอยแต่ว่าผู้ใดสิอยากลอยก็ได้แต่ว่าลอยตามความคิดแต่ว่าบุญกฐินนี่เฮ็ดบ่ได้แม่
บ่
บ่ได้เลยครับสิมีเงินเป็นพันๆล้านจะเฮ็ดบุญกฐินเลยวันเลยเดือนสิบสองเพ็งไปแล้วเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นได้แต่ผ้าป่า
เพราะเป็นเป็นบุญตามกาลแม่นบ่
ครับ เป็นบุญตามกาลครับนี่ล่ะเป็นเวลากำหนดหนึ่งเดือนคือบุญกฐินเอามื้อนี้อันเข้ารายการมาคุณแม่ให้สนทนาเรื่องบุญกฐินเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอันยุคสมัยบางเทื่อก็ทำความเข้าใจเล็กๆน้อยๆ
คือครับ ครับ เออนั่นล่ะครับเออนั่นล่ะ
ในการทำศีลทำทานของเราแม่นบ่
ครับอืม เออครับแต่ว่าตามหลักเพิ่นว่ามื้อนี้อันพระมาลัยลงมาโปรดโลกที่แม่มื้อนี้
ค่ะ
เออ
อ่ามันเป็นเป็นเรื่องจั่งใดเป็นบุคลาธิฐาน
แรมครับ ออกครับออกพรรษา ออกพรรษาแล้วหนึ่งวันเพราะว่าวันออกพรรษานั้นพระมาลัยนำแม่ขึ้นสวงสวรรค์แล้วบัดนี้พระมาลัยมาเห็นชาวโลกเป็นทุกข์หลาย
อืม
พอดีส่งแม่ขึ้นสวงสวรรค์แล้ววิญญาณแม่ขึ้นสวงสวรรค์แล้วพระมาลัยสิกลับลงมาโปรดโลกโปรดชาวโลกว่าที่ที่โลกเฮานี่เป็นทุกข์หลายเพราะว่าเกิดความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจอยู่ในนี่แม่เพิ่นได้ลงมาโลกมนุษย์ได้มาอันนั่นก็ย้อนความหลงเออหลงอิจฉาผู้อื่นเป็นทุกข์แล้วก็แก้ไขด้วยตนเองบ่ได้ลูกได้มาซอยแก้ไขมื้อนี้ถ้าเป็นพูดตามนั้นแล้วเพิ่นว่าบินตักบาตรเทโวได้แม่มื้อนี้
โอ้
เออตักบาตรเทโวมื้อนี้
ค่ะ แต่ว่าอันในในเอ่อในตำราหนึ่งคือพระพุทธเจ้าไปโปรดพระมารดา
วันเดียว ครับ ครับอันนั้นบนกวันอันนั้นอันสวดอภิธรรมแม่น่ะ
เด้ อ๋อ
เออสวดอภิธรรม
ค่ะ
เออนั่นล่ะอภิธรรมนั่นเพิ่นขึ้นไปสวดโปรดแม่เพิ่นเทิงสวรรค์
ค่ะ
เพราะว่าแม่เพิ่นนั่นตายก่อน
ชั้นดาวดึงส์
เออสั้นดาวดึงนั่นล่ะมีฉะนั้นว่าพระมาลัยน่ะลงมาโปรดโลก
อันนี้
อ่าคือมื้อนี้
อีกอีกคนละเรื่องแม่นบ่
คนละเรื่องครับพระมาลัยนั่นยังบ่ทันเป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นว่าผู้ที่ผู้ที่มาเป็นพระพุทธเจ้าชาติต่อไปนี่เพิ่นว่าพระมาลัยเด้สิได้มาเป็นอ่ามาเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่ากะอันคำคำทำนายไว้เนาะอ่าคำทำนายไว้กะมันกะคันคันมันแน่นอนกะมันได้เป็นคันบ่แน่นอนกะบ่ได้เป็นก็คือจังหลวงปู่มั่นนี่คือกันนี่แม่หลวงปู่มั่นนี่ก็สำเร็จอรหันต์แต่ว่าบ่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่าบ่มีปฏิทินมันสิมีปฏิทินอยู่ว่าผู้นั้นสิได้มาเป็นพระพุทธเจ้ารอบนั้นรอบนี้ปฏิทินเพิ่นสิออกมาจังซั่นคือปฏิทินของเฮานี่ล่ะรายวันแต่ละมื้อนี่ล่ะแม่มันสิเป็นจังซั่น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ แต่ว่าตามที่แม่ชีเข้าใจเด้อ
ครับ ครับ
อัน เพราะว่าเรื่องที่เลาะปัจจุบันของเฮานี่พ่อสิเว้านำได้อยู่เกี่ยวกับอ่าการตั้งใจ
ครับ ครับ
เฮ็ดการตั้งใจว่าสิเอาอันนี้สิเฮ็ดอันนั้น
อืม ครับ
แม่นบ่
ครับ
คือจั่งอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นจั่งซี้ก็คล้ายๆเพิ่นเพิ่นสิปรารถนาพุทธภูมิแม่นบ่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
แต่บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปคันแม่นเว้าภาษาบ้านเฮาพอสิเข้าใจได้
ครับ
เพิ่นก็เซาอธิษฐานโตนี้ก็เลยมาเปลี่ยนคำอธิษฐาน
อืม
นี่มันก็สิเป็นมันก็มาตามที่เฮาคิดไว้
ครับ
ตามที่เฮากระทำแม่นบ่
ครับ
ตามที่เฮาสิทำเหตุแม่นบ่พ่อ
อืมนั่นล่ะ
บัดนี้บุญกฐินอันนี้นั่นเล่าเรื่องมันมาเป็นจั่งใดเฮามาคุยกันไปเรื่อยๆซะก่อน
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าทำทานคันทานเป็น
อืม ครับ
กะถึงพระนิพพานได้
ครับ
แม่นบ่
ครับ
คันทานเป็นเด้
อืม
คันเฮ็ดเป็นให้เฮ็ดถูกเด้
ครับ
คำเดียวเท่านี้ก็สามารถไปได้อันนี้ความเห็นของแม่ชี
ครับ
อันนี้มันมาจากจากประวัติของอ่ามีพระที่สิไปกราบพระพุทธเจ้าแม่นบ่
ครับ
ไปแล้วก็ไปเปียกน้ำเปียกโคลนมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งก็แม่นโยมเด้
ครับ
แม่นบ่พ่อ
ครับ
โยมเด้แม่นบ่คือหมอชีวกกับนางวิสาขาเด้เนาะเป็นผู้มีแนวความคิดแม่นบ่
ครับ ครับนั่นล่ะอืมนั่นถูกแม่
ข้าน้อยเข้าใจถูกบ่นี่ อ๋อ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็สิตั้งใจสิหาผ้าเฮ็ดผ้าก็ปรึกษาครูบาอาจารย์คือแต่เฮานี่แหละแม่นบ่
ครับอืมนั่นล่ะ
เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เป็นจั่งซี้
อืม อืม
อ่าเพิ่นก็จั่งได้มาก่อเกิดในกองกฐินอันนี้ตามความเข้าใจ
ครับ
บัดนี้กฐินอันนี้นี่กะเฮาก็ว่าคักหลายเติบเลยเด้ตามแต่สมัยแต่กี้เอ่อแม่ชีก็อายุประมาณนี่พอสามสิบปีดอกเฮ็ดครั้งแรกในชีวิต
ครับ อืม
กฐินก็ได้เฮ็ดกฐินแจกข้าวพร้อมมันเถาะ
ครับ อืม
เฮ็ดบุญกฐินแจกข้าวเฮ็ดบุญกฐินทำบุญ
ครับ
ตั้งแต่อยู่อำเภอวานอนอันนี้เว้าประสบการณ์เนาะ
ครับ ประสบการณ์ชีวิตของผ่านมา
บัดนี้ พอเฮ็ดแจกข้าวบุญกฐินเฮาปรึกษากันสิเฮ็ดงานจัดงานแม่นบ่
ครับ
คันชาวบ้านของเฮานี่คันบ่ดังแน่นี่คือบ่ได้แจกข้าวเด้
แม่นแม่
แม่นอยู่บ่
ครับ
ความเห็นแต่สมัยเก่านี่ซุมื้อนี่ดีเด้ขะน้อยว่าบัดนี้ปรึกษากันเฮาผู้เข้าใจตรงนี้นะเฮ็ดง่ายๆคือครูบาอาจารย์เพิ่นสอนแม่นบ่
อืมเออ ครับ ครับ
เอ่อแต่ว่าไปปรึกษาคณะญาติเครือญาตินี่มันบ่ได้เลย
ครับ
ถ้าบ่มีหนังฉาย <laughs> บ่มีอัน
ครับเออ
แนวตุ้มๆต่ำๆแน่นี่
บ่มีแนวงัน
บ่ได้เลย
อืม อืม
ก็เลยอ่ะอันนี้บางครั้งเฮาทำบุญนี่เฮาก็ได้เฮ็ดนำใจโลก
ครับ
เออผู้ว่า
อืม
ผู้ครองเรือนครองซานครองมูลครองมั่งก็ย้านเพิ่นบ่รู้จักว่าบ่ได้ทำบุญหา
อืม ครับ เออ นั่นล่ะ
สิถูกการติเตียนญาติเว้าให้อีกก็มี
อืม ครับ
นี่แม่นบ่
เออ ครับ
เอ่อ ก็บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ่เฮ็ดตามนี้ก็บ่ได้อีก
อืม อืม บ่ได้
มันต้องได้เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
ครับ นั่นล่ะ
แต่ว่าผู้ใดล่ะสิพาออกมาลอดออกมา
ครับ
สิเอาบุญแท้แม่นบ่
อืม ครับ
ในมุมนี้ก็เป็นมุม มุมทำบุญเดะ
ครับ
อ่า <laughs> จนได้ปีนั้นเป็นปีตาแดง
อืม
<laughs> ทางภาคเฮานี่เป็น อ่า ตาแดงเว้าง่ายๆ
เป็นโรคตาแดง
ข้าน้อยก็เหมารถให้พี่น้องทางบ้านบงไข่นี่ไป
อืม อืม อืม
เออ แว่นตาก็ใส่เรียบร้อย โอ้ยสิเมือยืมแว่นตาซุมน้องอยู่ทางบ้านพู้นนี่
อืม
เมื่อทางนั้นใส่ซาบลาบตาแดงคือกัน
<chuckles> เออ
<laughs> ซุมแม่เพิ่นละว่า อันโอ้ยว่าซั่นขอนำอย่าฟ้าวตาแดงให้อันให้มันงานแล้วซะก่อนว่าซั่น
เออๆ
พอเฮ็ดแล้วแล้วขี่รถนำกันมาลมมันผ่านตาเสือโลกมันปลิวใส่กันตาแดงเบิดรถพ่อ
อืม นั่นหมดรถ
ก็เลยได้ฉายาว่า
<chuckles> อืม
บุญกฐินอันปีนั้นนี่เป็นบุญกฐินชื่อว่าบุญกฐินตาแดง
เออ เพราะว่ามันเป็นโรคตาแดงหมด
ค่ะ
นี่ล่ะ
นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้พอว่ามาในยุคใหม่ใหม่
อืม
ยุคที่เฮาคิดมาแล้วตั้งใจมาแล้วอยากได้บุญล้วนๆคือครูบาอาจารย์เพิ่นสอน
ครับ
แม่ชีได้แม่อุบาสิกาได้มีโอกาสมาพ้อมาเฮ็ดสถานที่นำครูบาอาจารย์ เพิ่นเว้าอันใดข้าน้อยก็มัก
ครับ
มักได้พ้อซะก่อนมักซะก่อนเด้
เออเออมักครับ
เออ
อืม
ช่วงแรกพ่อครูเวียงนี่เพิ่นชวนข้าน้อยมา
อืม อืม
ไปข้อยสิพาเจ้าไปว่าซั่น
อืม
ไปไสล่ะ มีอาจารย์องค์หนึ่งว่าซั่นคักเด้อยู่นี่ว่าซั่น
อืม อืม
ปลายปีสองพันห้า อ่า สองพันสี่ร้อย อัน
อืม
อัน อันนี้นะ เก้าหกนี่นะ
ครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
เนี่ย ค่ะ
อืม
บ้านนี้ปลายปี โอ้ยพระทางใดภาสิมาอยู่นำหมู่นี้ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเพิ่นเถียงเถียงพ่อครูว่าซั่นเถาะ
เออ ๆ อืม เพราะว่าเจ้าของบ่เคยได้ยิน
เออ บ่เคยได้ยิน
อืม
พระทางใดภาสิมาอยู่นำหมู่นี้บ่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 ไปดอกจักหน่อยไปเห็น
อืม
อันนั้นอันนี้ข้อยขี้คร้านลำ ลำไรว่าเพิ่นก็เว้าใหญ่เติบอยู่เดะ
อืม ครับ
แม่อุบาสิกาเพิ่นก็ได้
ครับ
อืม บาดห่านี้พอละพาเข้ามา เข้ามาแล้วยามมื้อแลงได้มาฟังเทศน์ก็เพิ่นเพิ่นเว้ามานี่มันสิสิมักโลดเว้าง่ายๆ
อืม คือใจเราไป
มัก เออ
อืม
คล้ายๆกับว่ามันสิไปกันได้
อืม
ข้าน้อยก็สิจื่อคำเว้าของเพิ่นเลยอยู่มากับอาจารย์แม่ชีอังคณานี่ล่ะผู้เพิ่นชวนผู้เพิ่นให้กำลังใจผู้เพิ่นรับนโยบายของครูบาอาจารย์
อืม อืม อืม
เอ่อ เพิ่นก็เพิ่นก็สิเว้า อ่า มาสิตั้งพุทธสมาคมนี่ล่ะเพิ่นก็โสกันมาโดนเติบแล้วล่ะ
ครับ อืม อืม
ข้าน้อยก็มามาเข้ากรรมฐานอยู่ในครั้งแรกอยู่ใน อ่า ป่ายางเฮานี่
ครับ
พอเข้ามาแล้วแล้วแล้วบัดนี้ อันลักษณะว่าเฮาบ่รู้จักจักเม็ดเลยเด้พ่อกรรมฐานอันนี้ก็ได้
ครับโอ้กรรมฐาน
จ้า
ครับ
ฟ้าร้องประกาศปิดสถานีซะ
อืม อืมอ้าว
เอ้า
เอา
ฟ้าฮ้องแล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
อืม น่ะปิดเท่านั้นล่ะแม่
เออ
อืม
อันย้านตั้งแต่เราได้เล่าเนาะ
นั่นล่ะ อืม นั่นล่ะประวัติ
ปิดแน่นะ
อืม <chuckles> โอกาสที่ได้เล่ามันน้อย
โอ้
แต่ว่าเพิ่งมี
โอกาสเล่ามันน้อยเนาะ เดี๋ยวยังมีโอกาสอยู่ดอกค่ะ
ฟ้าเพิ่นบ่เป็นใจ เออ
บุญกฐินเฮาก็สิเว้าไปเรื่อยๆอีกจักหน่อยอาจจะมีสปอตบ้างนะคะ
อืมเอา อืม อืม
เอ่อ ช่วงนี้ญาติธรรมของเฮาเด้อ อ่า สิได้ปิดสถานีเพราะว่าฟ้าฮ้องว่าซั่นเจ้าหน้าที่เพิ่นมาบอกเมื่อกี้นี้นะคะ
อืม
เอ่อ พอสัมภาษณ์กับขน้อยก็สิได้ขอลาซะก่อนโตนฮ้านซะก่อนเด้อ
อืมอืมแม่นโตนฮ้าน เนาะ
จะมาสวัสดีค่ะ
ครับ อืม อืม ไม่ <unintelligible>